ช่างแมวแล้วครับ วันนี้จะเสนอแนวทางการ เช็คซ่อมเครื่องซักผ้า samsung นะครับ รุ่น แปดกิโลนะครับ รุ่นอะไรเนี่ย นี่ปะ ดับเบิลยู เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ยู สาม นะครับ ที่เขาบอกไฟเข้าเนาะ เปิดได้ อาการไม่ปั่นเนาะ มีซัก อ๋อเช็คครับ อืม เช็คถังได้นะครับแต่ถังไม่หมุนเนาะ
อ๋อมันไม่หมุน
น้ำเข้านะครับ เวลาขึ้นนะครับ รอรอน้ำเต็ม รอน้ำเต็มก่อนนะครับ หยุดภาพก่อนตัดต่อเลยครับตอนนี้ก็ตัดน้ำแล้วครับ
อืม พอเราเปิดฝามันก็หยุด
เปิดฝาไม่ได้ครับ
เปิดฝาไม่ได้มันมันจะหยุด
รุ่นนี้ตัดนะครับ อ่ารอแป๊บนึงช่างลองเทสดูนะครับ อืม ถังไม่หมุนนะครับถังซักไม่หมุนนะครับ อืม โอเคครับ อันนี้ต้อง หยุดเครื่องก่อนเนาะ ปิดใหม่ เปิดอีกที ปล่อยน้ำมาก่อนนะครับ สปินก่อน ลองกันช่างลองกันนะครับ ลองว่าปั่นแห้งได้ไหมปั่นแห้งได้ไหมพี่
ไม่ได้
ปั่นแห้งก็ไม่ได้เนาะ
แต่ไม่หมุนเหมือนกัน
ปั่นแห้งก็ไม่หมุนเนาะ เดี๋ยวลองกันปล่อยกำลังปล่อยน้ำนะครับ นี่เริ่มปั่นแห้งนะครับ ปั่นเสียงมอเตอร์ทำงานนะครับ แต่ถังถังไม่เดินนะครับ ตอนนี้น้ำก็เดินหมดแล้วนะครับ ถ่ายที่เวลา มันมาก็เดินนะครับ
ล้างเลย
เวลาเดินเด็ด ถังไม่เดินนะครับ โอเคครับ หยุดเครื่องนะครับปิดนะครับชักปลั๊กนะครับ แกะดูนะครับ ปิดน้ำก่อน สาย ลองแตกนะรุ่นนี้ ข้อกรอบ นั่นนะ แกะนั่น แกะคุยรุ่นถูกต้องละ A เนี่ย
เราต้องวางไว้ตรงไหนอ่ะ
ดับเบิลยู เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ยู สาม ตัวล่างอีกนะ
เฮ้ย
ประมาณนี้
แล้วถ้ามันมีสองขีดแบบนี้ แสดงว่าท้อง
เดี๋ยว
เอายัง
เอาไอ้ผ้าหรือกระดาษนะครับ
เนี่ย
น้องจะซักผ้าลง เดี๋ยวชัดนะ
หมายถึงยังไงกันเปื้อนหรือว่ายังไง
กันเครื่องซักผ้าที่เป็นรอย
อ๋อ
กระดาษก็ได้ครับ กันด้านหน้าเป็นรอยนิดนึง กันความใหม่ เดี๋ยวมันจะเก่าซะก่อน ให้มันใหม่กัน
ให้มันใช้ได้นะ
ผ้าลง ลงประมาณนี้ครับ ก็ต้องนี่ครับ แกะกันหนูนะครับ
จ้ะ
เล่นกันหนูอ้าว
เอ๊ะทำไมมีเอ๊ะทำไมมีผ้าเข้าไปอยู่ในนั้นได้
อ่า ครับเป็นนี้ครับ จะเจอนะครับผ้าผ้าหลุดนะครับ
โอ้เสื้อลูกไปอยู่ในนั้น
อ้าว เสื้อเข้ามาได้ไงพี่
เออ
อ้าว สายพานหลุดนะครับ โอ้สายพานขาดเนี่ย เบียดอยู่นานเปล่า
เฮ้ยพอดีเลยแก
แกว่งนะ เบอร์อะไรวะเนี่ย
มันพี่โป๊ปนี่
น่าจะเกิดจากสายพานนะครับ
ก๊อฟด้วยเหรอ
เดี๋ยวลองใส่ดูก่อน ใช่หรือเปล่า สายพานมันกินข้างหนึ่งมั้งเนี่ย
ยังไงพี่ก็ขอบคุณก๊อฟมากนะ ที่มาหาพี่วันนี้
อ๋อมันหย่อนมากพี่
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
สายพานมันหย่อนมากนะ
ก๊อฟก็ไม่ลำบากอะไรนะคะพี่โป๊ป เฮ้ย พี่โป๊ปจริงด้วยอ่ะ
พี่คุยกับแม่พี่แล้วนะ
สายพานหย่อนมากนะครับ
แม่พี่ไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ ถ้าจะเป็นก๊อฟ
ต้องลองตั้งดูนะครับ ตัวนี้จะตั้งได้นะครับ
นี่ถึงขั้นจะพาไปเปิดตัวกับแม่เลยเหรอ
จริงก็ต้องเปลี่ยนนะแสดงว่าหย่อนมานานแล้วพี่
ใช่ไหม
ลองดูกัน
ก็โอเคนะคะ
เจอยู่ไหมเนี่ยเบอร์สิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบสี่ ไม่น่าใช่ สิบสี่สิบห้าแล้วมั้ง
โอ้ย เรื่องใหญ่มากเลยเนี่ย
แจเรายิ่งครบๆอยู่นะครับ อาจจะหล่นในรถก็ได้ สอง อย่าบอกนะว่าสิบสาม สิบสองไม่ได้นะ ใส่จะสิบสามสิบสี่ โอเคเดี๋ยวไปดูที่รถก่อนคุยกับกล้องเนี่ย เราต้องลองครับ คลายไอ้ตัวตั้งมอเตอร์นะครับ ช่างแม่งขอนั่งกัน โอ้ย อยากจะได้บล็อกจังเลยเนาะ แค่นี้นะจริงๆต้องเป็นบล็อกนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือที่ที่มีอยู่นี่แหละครับ เบอร์สิบสามนะครับ ยากหน่อย นานแหวงแล้วลองตั้งดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นว่าจะเป็นอาการอย่างอื่นอีกไหมนะครับ คลายล่างคลายบนนะครับ ตั้งมอเตอร์นะครับ อาจจะเลื่อนได้อยู่นะ
อยู่ เออ ไปอยู่อยู่อยู่หน้าบ้านน่ะ เออ
โอเคครับถ่ายแล้วก็
เออ แล้วอยู่หน้าบ้าน
เคาะนะครับ
น้า
ค้อนเคาะเลยนะครับ
ให้ ช่างเขามาดูเครื่องซักผ้าน้าอยู่ น้าน้าตอนนี้น้าอยู่ในห้องอยู่ก็ให้ไอ้ช่างเขามาดูเครื่องซักผ้า
รุนแรงนิดนึง โอเคครับ โอเคครับเท่านี้นะครับ โอเค น่าจะพอได้อยู่นะครับไม่ตึงมากลองก่อนนะครับว่าเป็นอาการอย่างอื่นไหม ดีที่เป็นบล็อกนะครับ ขันให้แน่นนะครับ
อันนี้ถ่ายอย่างนี้เวลาแล้วก็เอาไปลงเลย
อืม ลงให้นี่แหละ โอเคครับ มานี่ก่อน ลองกันนะครับ
แกงมา
ใส่ ปั่นแห้งได้ก่อน ปั่นแห้งได้ก็ซักได้นะครับ ต้องใส่น้ำนะครับ
แต่มันห้องคนเหรอไป
ได้ ใช้ได้แล้ว มันร้อนหนาเครื่องมันไม่ใช่เป็นร้อนเลย
เปิดเครื่องนะครับ อ้าว กดปลั๊กอยู่
ไม่รู้
ตั้ง ปิดนะครับจะเปิด ตั้งปั่นแห้งเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วครับ
ไม่ได้ใส่น้ำป่ะ
ไม่ต้อง
อ๋อ
ลองปั่นแห้งปั่นแห้งได้อื่นก็ได้หมดละ น่าจะได้นะครับ รอแป๊บนึง ครับ
เนี่ย
โอ้ยสีม่วงก็ได้จับ
โอเคครับ ครับ อืม
การออกมาดังเลย
อืม นี่ครับใช้ได้นะครับ
ฟันมัน
ก็สาเหตุน่าจะเป็นที่สายพานนะครับ ที่ดังน่าจะเป็นสายพานสายพาน กินข้างเดียวนะ ก็ ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้นะครับซักผ้าปั่นแห้งอะไรน่าจะได้หมดครับแต่ที่ดังที่ดัง เสียงที่ดังคือดังจากสายพานนะครับ อืม อาจจะยังไม่เข้าที่นะครับ ไม่ได้ใช้นานนะ โอเค
ก็แต่จะว่าสายพานบ่มีเสียงบ่สร้าง
อืม
สายพาน
อ๋อมีมีครับมีมี อ่ะหยุดกัน
นั่นน่ะ
เออ
ช่างเปลี่ยนให้เลยก็ได้สายพานอะถ้ามัน
ครับ
อืม
ก็
คือคือ
คนละกัน
ต้องอันนั้นหยุดภาพยัง ครับก็สรุปได้ว่านะครับ การซักไม่ได้ปั่นแห้งไม่ได้นะครับเสียงมอเตอร์ทำงานก็คือ เป็นที่สายพานหลุดหรือสายพานกินด้านข้างเหลือหน่อยหนึ่งนะครับเหลือข้างหน่อยเดียวนะครับ ก็ขอจบการเช็คซ่อมเครื่องซักผ้า อาการนี้นะครับ ซักไม่ได้ปั่นแห้งไม่ได้นะครับ เป็นแนวทางนะครับแก่ประชาชนทั่วไปหรือช่างมือเก่ามือใหม่เพื่อจะมีประโยชน์นะครับขอบคุณครับ